สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ วันนี้ผมจะมา สอนทำแบบนี้กันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะว่าทำไง จะมาสอนกันนะครับ มาเดี๋ยวผมทำภาพใหม่เลยนะ แต่ผมทำมาเยอะแล้วนะแบบเนี้ย ทำทั้งในโทรศัพท์และแท็บเล็ตแท็บเล็ตผมทำอันนี้เป็นอันแรก เอ้ยโย โอเคมาแล้วทุกคน เมื่อกี้เขาเจอโฆษณา อันนี้พี่ผมยืมวาดเล่นนะ ไอแอนข้างๆไม่ต้องไปสนใจนะ ไอรูปสปาเนี่ย อ่ะ เข้าเรื่องเลย <coughs> แต่วิธีที่ผมชอบใช้คือทำแบบนี้นะ ทุกคน ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้นะครับ ผมทำคลิปลงใน TikTok ไปนะ ทุกคนสามารถเอาไปทำตามได้นะผมแคปหน้าจอไว้ ชึบ เอามาให้ตรง โอเค ประมาณนี้ โอเค ก็เอาอันนี้ออก แล้วก็ให้เอา วงอันนี้มา แล้วก็ปึ๊บ ให้มันตรงนะทุกคน ผมมือไม่นิ่งอ่ะ โอ้โห ใหญ่เกิน โอเค เอาแบบนี้ไปนะ โอเค แล้วก็ให้เอายางลบมา พอเปลี่ยนไปยางลบมาให้ลบด้าน ห้ามลบไอ้ตรงสีสีนะทุกคน ถ้าลบไอ้ตรงสีสีก็คือต้อง กลับไปตรงที่เดิมเลยนะ ต้องทำใหม่แต่ไม่ได้ทำถึงตอน แต่ไม่ต้องทำตอนเริ่มต้นเลยนะ แค่ต้องทำแบบนี้ทุกคน เออ นั่นแหละ หรือไม่ก็กดไอ้ตรงรูปย้อนกลับก็ได้นะทุกคน ชึบ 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 คืออะไรตรงกลางแล้ว เออ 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 โอเค แล้ว อันนี้ผมทำในแอปพลิเคชันนะ เราจะพูดอะไรล่ะ และพอทำแบบนี้ให้มันจะมี ด้าน จะมีด้านนี้อยู่นะครับ ให้เราครับกดไอ้ตรงนี้นะครับ มันเป็นรูปเคลื่อนที่นะ กดไปเลย แล้วมันจะขยับภาพแบบนี้เลย มันจะเป็นภาพดึงภาพมาแบบนี้ได้ ทุกคนเอาไปทำแบบผมได้นะครับ ผมจะบอกว่า พอถ้าตรงนี้มันอ้าอยู่แล้ว ถ้าเกิดทำในโทรศัพท์มันจะแบบ มันจะ เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นในโทรศัพท์มันจะเห็นแค่ตรง นี้นะครับ แต่ถ้าเป็นในแท็บเล็ตมันจะเห็นทั้งอันเลยนะ ถ้าเกิดมันขึ้นแค่แบบนี้นะครับ ให้กดเข้าไปแบบนี้เลย แต่มันจะยังไม่ขึ้นนะครับ และให้พอมันขึ้นมาเนี่ย ให้กดตรงนี้ โอเค กดตรงนี้ แล้วก็ จะเอาความยาวเท่าไหร่ก็ได้นะ แต่ห้ามเยอะเกินนะ เอาประมาณ นี้นะ สมมติผมจะเอาประมาณนี้นะ และทำแบบนี้ด้วย ผมแนะนำทำแบบนี้ด้วยนะทุกคน แล้วก็กดถูกต้องไป <coughs> แล้วจากนั้นให้เอาภาพอะไรกันมาก็ได้นะ ผมแนะนำให้เป็นรูปการ์ตูนนะ ถ้าเป็นรูปการ์ตูนมันจะสวยนะ อย่างเช่น ผมเอา อันนี้มันรูปแซนนี่ แต่รูปแซนมันใช้ไม่ได้ อืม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  เด็ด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  เด็ดเด็ดอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมเลือกกดเลือกภาพก่อนนะทุกคน สมมุตินะครับทุกคนสมมุติผมเอาเป็นภาพเดิมนะ ทำแบบนี้ แล้วก็ จับมันเอาไว้เฉยๆก่อน แล้วก็ ผมแนะนำนะทุกคนตอนสุดท้ายให้รวม layer ด้วยนะ ถ้ารวม layer นะครับไอ้ตรงวงหลากสีเนี่ยมันจะ rainbow ไปด้วยนะ แล้วทำไมมันเป็นสีน้ำเงินเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันถึงเป็นสีน้ำเงินแบบนี้ล่ะ เอ้ยเอา เฮ้ย อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะทุกคน แปลก เฮ้ย เฮ้ย แปลก แปลกอะทุกคน นี่ไงได้ละ คือ <coughs> แล้วก็ ถ้าเกิด ไอ้ตรง ภาพเรามีขอบให้เราลบอย่าโดนไอ้ตัวนี้นะ แต่คลิปที่ผมทำใน TikTok นะครับ ก็คือ ผมจะลบตรงนี้ไปด้วยนะ แต่ที่ผมสอนผมจะไม่ทำนะ นิดเดียวพอ แต่อันนี้นิดเดียว นิดเดียว โอเค แบบนี้นะ แล้วก็ให้เอาเลื่อนมา ตรงนี้ โอ้ จะบ้าตาย แนะนำนะทำให้มันพอดีด้วยนะทุกคน ถ้ามันไม่พอดีมันจะไม่สวยนะ โอเค ก็ได้แบบนี้ ถามอย่างเดียว ได้กี่โมง ทุกคน ได้กี่โมง ทำแบบนี้ไปนะ น่าจะออกแล้วมั้ง ก็ตรงนี้ ก็จะได้ประมาณ มันติดอะ เราจะบอกนะ ทุกคน ผมทำอย่างเดียว ทุกคนลองเอาไปทำดูนะ มันทำได้นะ ทุกคน แล้วให้กดถูกต้องไปเลย นี่มันพอดีแล้ว และจากนั้นเนี่ย ให้ทุกคนนะกดตรงรูป ที่มันเป็นแผ่น ที่มันเป็นรูปเฮ้ย ที่มันเป็นรูป แผ่นกระดาษแบบนี้นะ ให้กดเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเกิดมันอยู่ตรงอื่นเนี่ย ให้กดลากไปนะครับ กดตรง3ขีดแล้ว กดค้างตรง3ขีดแล้วก็ลากไปนะ แต่อันเนี้ย ให้ภาพที่เราเอามาที่มันเป็นตัวการ์ตูนนะครับ เอาไว้ข้างบนนะครับ และให้เราเนี่ยกดตรงที่มันเป็นคล้ายๆรูปดาวน์โหลดอะ กดไปแล้วครับ แล้วมันจะรวม layer เรียบร้อยนะครับ และแค่นี้ก็ยังไม่พอนะครับ ไม่ได้แค่นี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับ กดตรงนี้นะครับที่มันเป็นรูป X FX นะครับ กดเข้าไปนะ และให้กด ตรงคำว่าโทนสีนะครับ ที่มันเขียนว่าโทนสีแบตหมด ที่มันเขียนว่าโทนสีกดเข้าไปนะครับ แล้วมันจะมีเส้นคำว่าโทนสีอยู่นะครับ เลื่อนไปแล้วมันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ก็นั่นแหละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ bye bye เจอกันคลิปหน้านะครับ